เบต้าพี่มึงอะเบต้าเก่าอะ
Heading back.
คิดมันเนาะ
Malikin killed King Clout.
มีน้ำยังวะ
Demented Shaman is missing from the Hellborn top jungle.
ได้ละได้ได้ ปะ
ระวังนะ
Kraken killed Gauntlet. Vindicator killed Nymph Aura.
พี่ทำดีปะน้อง
Heading back.
ไอ้ไอ้เคน
I'm on my way.
ด่าอะไรก็แอคมันบอกให้กูฝึกอะ
Almost there. Heading back.
จริงเดี๋ยวพี่มาล่างให้แล้วล่างแล้วปะตามขึ้นมา
อะไรน้องพี่หลุดอ่ะ
เออเออพลาด พลาดแล้วบอกโอ๊ต
ไม่ทันน้องพี่หลุด
โอ้โหอย่าวิ่งกูก็มาตามทำวิ่งป่ะเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่าหลุดโทษทีน้อง
มันต้องมาลายนี้ดิ
ไปไหนไปล่างเหรอ
ต้องไปลายน้ำเปล่ามั่วปะเนี่ย
ลายน้ำเลยกูกลับจากบ้านก็ชอบอะไร
ต้องรอวินดีมาก่อนทำอะไรเนี่ย
ยิงอ่ะจรวด
น้องพี่ไปไหนเนี่ย
มันบอกบ้านระเบิดมันมึงเน็ตเน็ตระเบิด
เรียบร้อยจีจี
ผมบอกรอห้าที
ห้านาทีเลยเหรอ
อืมบอกเน็ตระเบิด บ่อยอย่างบางมันเป็นที่ไอ้นี่ครับ ของ YouTube มันเป็นเองอะ หนูท่ออะไรยิง
Demented Shaman spotted in the top river.
ทีมแม่งไม่รอเลยว่ะเฮียทีมเรายังรอเลย
จริง มันฮุกก่อนหรือว่าอะไรนะน้อง พี่ว่าเวลาเจอกันเล็ตอะน้องอันนี้แบบแนะนำนะเว้ยถ้าแบบมึงไม่ได้ตัดรูนเลยมึงออกฮีโร่เนี้ยมาแรกอะแม่งทำอะไรไม่ได้เลย อืมต่อยมือมึงก็ถึก แต่ว่ามึงรอดอยู่นะ
ไหนน้องพี่มาปะเนี่ย
น่ามาแล้วมั้ง สวยว่ะ ลองพี่บอกมีคนชนเสาเน็ตอะ
Gauntlet killed Kraken.
โอ้ย ใจ
Your tower is taking damage. Demented Shaman Vindicator is missing from the Legion bot jungle. Midas killed Chipper.
ไม่รีเหรอ
กดแล้ว
โอ้ยกูเราจะเป็นหนูท่อออนไลน์เลย ท้อว่าไอ้ปาล์ม โอ้ หนูท่อกำลังออนไลน์สาวยิงไอ้ฟูแล้วตัวหนึ่ง เตะไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ ต่อครับ ไม่อยากลงผมไม่ได้จะลงครับก็ดูแต่ว่า YouTube มันมีปัญหาครับ อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับผมอะเก็ตไหม เออ มันเป็นทางของ YouTube เลยครับ เออชิกูเล่นโอ้โหเจี๊ยบเออ งั้นกูใช้แผ่นรองนี้ด้วยเฮียดีกว่าเยอะเลยวะ
You have been assigned mid.
ยี่สี่หนึ่งเออ เว้ย เล่นแล้วหนูท่อครับ มันเล่นหนูท่อแล้วครับเป็นหนูเกมนี้ ต้องมายืนกลางเองละไอ้เหี้ย โอเคลองเป๊ะ อยากให้อยู่แล้วครับคุณโด ชอบหลุดอ่ะเซ็ง เอ้ยนี่กูเจอหมีแล้วเหรอเดเวลเลอร์
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูเจอหมีแล้วเหรอเนี่ย
มันแย่งแชร์แมนผมไปอะพี่ทำไงอะพี่
อ่ะตัวอื่นก็เล่นเนาะไม่กูเจอหมีแล้วเหรอเดเวลเลอร์
สวัสดีเพื่อน
มึงจำได้ไหมที่กูเคยสอบเล่นอาเคิร์ดอ่ะนี่มึงเล่นตัวอะไรเนี่ย
เรื่องเรื่องฮีโร่นะแบบ
จำได้จำได้
โอ้โห
จำได้ดิวะ
มึงเล่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อนมึงไม่เล่นบีคีมอสบีคีมอสอะไรพวกนี้วะ
เอ้ามึงไม่บอกกูอีกแล้วอะ
ฮะ
ทำไมมึงไม่บอกกู
แล้วทำไมมึง
มันตัวโหดปะเนี่ย
โหดเหรอวะไปบนน่ะไปกับบ๊อบบี้อ่ะมึงคุยกับเขาเองแล้วกันน่ะ
เวลามึงไม่มากับน้องแล้วเหรอ
คนเดียว ไปกับใครกูเล่นได้หมดแหละมึงเล่นให้มันดีอ่ะเพื่อน
หน้าตาเพื่อน มึงจำชื่อกูได้ด้วยเหรอ
กูจำชื่อมึงได้ดิมึงเล่นตลกสุดแล้วใน HON น่ะเฮียไอโอ๊ตมึงรอเลยน้องเกมนี้ฮาจัด
ไอ้ชอบปะล่ะชอบปะล่ะ ชอบปะล่ะ
ชอบอะ เล่นมาดีๆอะ
เอ้ยเขินเลยว่ะ
โอ้ยเฮียแล้วฮีโร่เหนื่อยจังวะฮีโร่ไอโอ๊ตไอสัตว์มันพึ่งกูคนเดียวไปปะวะ
เขินนะเว้ย
ทำไมมึงไม่กดไม่ดงไม่ดัดมาวะน้อง
มันสุ่มมานี่ คนสามอ่ะ
รีเมคเฮีย
มันสุ่ม
กูเขินเลย
ผมไม่รู้ครับมันไม่ใช่แพลตฟอร์มมาตัวโล รีเมคดิเฮียกูต้องตีเลยเนี่ยสัตว์ไป
เฮ้ยไม่อยากเล่นกับกูเหรอ
เงาอ่ะมึงโง่เฮีย
เฮ้ยเพื่อน
เฮียเพื่อน
กดไปแล้วเพื่อน
ผมพูดตรง ไอ้ที่ถ้ามันเล่นในห้องขนาดมันเล่นวันนั้นผมกดอะผมกดตัวเด็กอะผมเจอพัน
You
<coughs> ผมเจอแค่พันเจ็ดพันแปดอะผมยังท้อเลยเกมนั้นอะ
Hello บัง
อ้าวตาบอยสวัสดีเอ้าดีว่ะกูไม่เจอโอ๊ตแล้ววู้ฮู้
สวัสดีครับหัวปูดครับบัง <laughs> ป่วยโดนเด็กบ้านผมตบ
ขอพูดดิ ทั้งทั้งหน้าบอยดูดิบอยโดนเหรอ
โดนดิ
โดนกันเหรอ โดนไม่โดน
ทันเดอร์ยืนฟาร์มเล่นโซโล่คนเดียวไม่ตายสักตัว งงกัน
เราเราโดนเล็งใช่ไหม
เนี่ยโดนจี้
เว้ยรอดแล้วรอดแล้วเว้ย
ทีมฝั่งเขา ฆ่า ฆ่าทางบ้านผมยับเลยแล้วก็มาลุมกระทืบผม
รอดแล้วเว้ยโอ้โหกูเจอห้องนี้แหละแต้มกูขึ้น เย้ ฮะ เดี๋ยวเราจะรีเดี๋ยววะบอยบอยกดกับใครอ่ะ กดกดกับบังวะล่ะ
ซัพพอร์ตเล่นอะไรอ่ะผมจะได้เลือกตัวถูก
ไม่ไม่บอยกดกับใครกดกับบังเปล่าเจอพวกไอโอ๊ตอะกดเปล่า
อะไรนะครับ ผมกดคนเดียว
มามามากดกับบังมากูไม่เล่นไก่โอ๊ตเลยโอ๊ตแม่งกากแม่งโดนกูแน่เล่นบัตรฮันเตอร์บ้านพี่มันบัตรฮันเตอร์
กดใครกดมันนี่บังโนดูโอดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันไม่เจอ
เจอทำไมจะไม่เจอ
ไม่ได้มันไม่เจอ
ไม่โอ๊ตโอ๊ตมันจะเล่นเหรอ
เออโดนแหละสองพันสี่เอาเนี้ย
โนดูโอดิบังโดใครโดมันดิเราต้องแข็งแกร่งด้วยด้วยด้วยลำแข้ง
ไม่ได้ เล่นกับตาบอยดีกว่าเล่นไก่โอ๊ตแล้วโอ๊ตแม่งชอบอะไรไพลงไพโลแมนเซอร์มาอะไรเป็นฝรั่งฝรั่งมาฮัลโหลฮัลโหลเขาชอบฮัลโหลฮัลโหล
ดีเหรอโอ้โห
เฮ้ย
อยากเล่นเนี่ย
ดีครับพี่ชายสวัสดีครับก๊อฟบานเฮ้ยเน็ตหลุดเลยดิ ให้เจอเฉยเดี๋ยวรีก่อนเดี๋ยวถามแม่งก่อน
มันเขี้ยวเลยนะเกมเบมัดแม่งจี้กูยับ อันนี้รีใช่ไหมเนี่ย
รีรีลองถามก่อนให้ให้มันให้รีวะ
โอเค นี่กลายเป็นปั๊ปเป็ดได้ไงเนี่ย
เกมไหนมี มีคนแบบ
กดคล้ายกดมังดิกดกดคล้ายกดมันดิบัง
ได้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 
เนี่ย ไปแล้วเนี่ย
ได้เหรอ
ใช่ปะวะ เฮ้ยยังไม่ไปยังไม่ไปยังรอดอยู่
อย่าง เช่นแฟต
You have been assigned mid.
ตอนนี้ YouTube เนี่ยมันกากเว้ยตอนเนี้ย เย้
ที่ทำ
รอเลยเว้ยสวยบอยสวยเว้ย
วัน วัน ที่บิดมา
ทีมเดิมเว้ย ทีมเดิมฮะ
เหมือนเดิมเป๊ะย้ายฝั่งแค่นั้นเลย
เว้ย เจอกูอะเลียวยังเจอะ จริง เจอกูอะเลียวยังเจอะ จริง กูตามอะกูอยู่พัทยาด้วยกูตามแน่สัตว์ สู้เว้ย
ไอคนสี่เล่นอะไรอ่ะนาย
เอารออะไรอะ
ก็เหมือนเดิม
โลเดิมอะ
ไอ้บางมัน
รีอีกได้ไหม เขาถามรีอีกได้ไหมบอกแล้วตาบอยต้องมากดกับบังเจอชัวร์ตี้แล้วน่ะ
ไหนยังไม่มีตี้เลยบัง
มีเนี่ยมีทั้งไอโอ๊ตมีพวกดิวพวก ไอฟูน่ะกดยืนน่ะ
ใช่อ่ะบังเจอเหรอ
มันรอ เออบังเจออยู่เมื่อกี้บังเอาชิปเปอร์ไปยิงจรวดอะตุ้มตุ้มตุ้มอะ
แต่แต่แต่บังบังกดก่อนตอนเนี้ย
แชมป์มันแชมป์ได้ปะ
เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วบังกดเร็ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค สวย
เรียบร้อยเฮียรีเลย
<laughs> รีแล้วกันรีอยู่เดี๋ยวขอที
ไหลเว้ยรีเว้ย
แบกไม่ไหวตัวนี้หนัก ไปเพโลแมนเซอร์อะยิ้มเพโลแมนเซอร์อะทีนั้นน่ะ นี่ไงมาไหนแชมป์เทพน่ะ
ที่ผมไม่มีเพื่อนแบบนี้
แชมป์ตลกน่ะ สองพันแล้วเหรอกูโหดอยู่แล้วสองพันน่ะแต้มกูโหดครับฮัลโหล โอ้ย ปวดเจอโตกูตบขี้แตกอ่ะ เบลออ่ะ โอ้ย เข้ามาดิเบลอ เบลอ เออเอ้ากูเนี่ยเอ้ากู balance นะอะ มาดิแมทแคนเวสอะ แมทฟีเนตอะมาจัดฟีเนตให้กูหน่อยเว้ยขอแบบเจอแบบ แทงแรงแบบ top top หน่อยวะแบบติดหนึ่งในสิบอะ จริง เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย สุดไม่เจอใครเลยกูนั่งเหงาไอ้เฮียเดินขวาสุด ช่วยอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ฮะ แมททูเนอร์อะ ฮะ เหรอกูชนะทุกคนไหนโต เมื่อวานมันแค่เป็นเลดเดย์เฉยๆแบบ
You have been assigned.
ช่วงขาลงอ่ะ พากูเจออ้า สวยสวยสวยมีไอฟูด้วยโอ้ยรอบนี้สบายรอบนี้สบายกว่าเดิมอีกโอ้รอบนี้สบาย โอ้เออมีนาโตะด้วยโอ้สบายละ
แต่โอ๊ตบอกให้เล่นเลยโอ๊ตมันไปเจอนอน
จริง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  เดี๋ยวเรารอบนี้เราสบายแล้ว
เห็นไหมดวงเราสมพงษ์อ่ะขนาดไม่กดด้วยกันยังเจอ
จริงจริงบอยจริง
แล้วแต่ระบบเกมมันเอ่อเนาะเอาสองพันมาอยู่ด้วยกันทำไมวะ
อืมใช่ นี่ยังไม่ใช้หนึ่งมันแซวกู นี่ไงแซวกูไงล่ะมึง
ไม่แต่ฝั่งขวาฝั่งขวา คนแรกเล่นดีนะ
เออแม่งแซวกูเฮีย แม่งบอกกูเปิดเมื่อเช้ามันตบกูตกสองพันมันบอกกูเนี่ยมันตบกูเกมเนี้ยไงล่ะมึง
เล่นอะไรดี
แม่งตบกู เออ
คนคนสองเลือกก่อนได้ไหมครับ เล่นตัวอะไรผมได้เลือกตัวนะ
แม่งตบกู ตกรถใช่หรอ ชนะหายตก ไม่ชนะใครเลยเกมเนี้ย ชีวิตอย่างท้อไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ชนะชนะแล้ว กูไปกลางไป พี่เป็นโซโล่ให้ไป
อ่ะเล่นตัวอะไรอ่ะ
นั่งคิดอยู่ มาเดี๋ยวพี่กลางเองทางกันนะ
เออมึงบังไปกลางเลย ตัวอะไรก็ได้บังไม่ใช่วากิลี่อ่ะตัวอะไรก็ได้ชนะอยู่
ได้ โอ้กำลังจะหยิบเลยโอเคโอเค ดีนะมันดักทางอะ เล่นหาเคนโชว์ฟูเลยเหรอ ฟูนี่ต้องต้องเล่นคาเคนโชว์น้องเลย
เล่นอะไรดี
ไอ้ฟูนี่ต้องคือต้องจัดคาเคนโชว์นะเอาจริงๆอะ เฮ้ย เฮ้ยปั๊ม ไอ้ปั๊ม thank you มากครับน้อง
แต่แบ็คแบ็คมิดกลางบังเยอะไปนะ
ไม่มาสี่คลิปห้าคลิป sub เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ชนะ
น่ารักจังวะ มึงดูดิไอ้เคมน่ะนั่งดูน่ะมึงดูไอ้แชมป์นี่นั่งยิ้มน่ะ กดเปิดของขวัญน่ะขอบคุณครับ กูดูสองพันเลยพี่ได้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้เลยวันเนี้ยกูจะไม่ลง stream เลยกูหลุดกูจะขึ้นกูหลุดกูจะขึ้น จริงครับสวัสดีครับผม เว้ย ไข่อะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้านะกลางระบบเข้ากลางไม่ค่อยมี
Offensive มิดวอลไก่ เฮ้ยนัตโตเออได้ได้ได้
เออ
ได้หมดครับนัตโต
เออเล่น
อืมน่ารัก
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเข้ากลางให้
จัดได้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  นัตโตเล่นกับใครเล่นคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กดโซโล่
ได้อืมนัตโตตึก ผมมากครับปาล์ม thank you มากน้องอย่าไปให้มันเลยมันจะไปก็ลงพี่มันกูลุกขึ้นตลอด เออเป็ดกูอย่างโหปะเป็ดไม่ใช่เลยเล่นเล่นกูอยากรู้ใครอ่ะตั้งไก่อ่ะอะไรอ่ะ offensive mid wall ไก่อ่ะ
บัง
ไอเทมต้นเกมออกบิงสองอันออกมาหาแม่ของพี่สองอันอ่ะ
บางวันนี้บังซ้อมกับหลังไหน
ไอฮาฮาเอชเอเอชเอ
พี่ดันเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไอ ช่วยบอกว่าพวกซูเปอร์เคจีอ่ะ
ใช่ใช่พวกนั้นแหละ
Midas spotted in the
อ๋อเหรอ
พี่ดันมันแครี่
Hellborn bot lane.
อ๋อ เอช เอ เอชเอ
โดนแน่
นี่คือพิดันเหรอ
ไอ้ห้าห้าคือพี่ดัน
แต่แม่งด่ามคนไทยกูเป็นแอนิมอลเลยแม่งเจอกูแน่วันเนี้ย
มันไม่อะไรไอ้พวกไอ้หลังมันชอบเรียก
เออใช่มันชอบเรียกคนไทย
คนในแรงว่าแบบเอเลี่ยนสัตว์ป่าอะไร
แม่งวันนั้นแม่งเรียกน้องกูไงไอไออเล็กซานเดอร์ไอพวกนั้นน่ะ แม่งเรียกแอนิมอล กูคิดในใจหืมเรียก
บางไหวไหมเนี่ยเขาเออล่าสุดเขาเอาเอ็นไปสามหนึ่งเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่เห็นอยู่แพนด้าโมเนียมไอนอนอ่ะ
แต่แต่พวกนั้นเขาเล่นเซิร์ฟ อี ยู ไงมันเลยเสียเปรียบนิดนึง
อ๋อเออปิงด้วย ผมยอลงแล้วเขาดูครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดิวโอ้โหชอบเลย มันมันไม่ได้รูด ตั้งใจเล่นอยู่ขอบคุณมากครับปาล์มน้อง เออไม่ไม่ชื่อชื่อข่าวอะก็สมัครกันบ้างเลยเออก็สมัครให้มันเขียวบ้างน้อง
Midas spotted in the Hellborn bot lane.
เออแล้วให้มันเขียวกันบ้างเข้าใจไหม เออ อ๋อ เอออ๋อ เออ เออเอา อืมสาไปทีนึงอ่ะ
Devourer spotted in the Hellborn bot lane.
งั้นมึงเห็นเอวกูล่ะ เอวกูอ่ะแบบ คือถ้ากูเล่นแบบถ้ากูถ้ากูเล่นเต้น Hit Me Up อะกูบอกให้เลย
นี่ตัวไหว
ผิวจัดแต่ Hit Me Up อะขอเพียงแค่เจอแค่เธอใน
ระวังนะ
Hit Me Up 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 all night อะอยู่จากการคอนโด
Midas Devourer is missing from the Legion bot jungle.
เมื่อกี้ไมดัสมานับหนึ่งมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไมดัสหายแล้วบ้าง
Midas spotted in the
อ่ะครับ
มาแล้ว
Legion bot jungle.
ให้มันดึง
หมดแม่ ไม่ชอบเลยสัตว์
เฮ้ยมันไม่มาว่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดบนให้นะ
ได้ได้ได้แล้วต่อเลย
เฮ้ยเราจิบโคตรกาก
Pearl Gunblade is missing from the Hellborn top lane.
เออบี สัตว์
Devourer is missing from the Hellborn bot lane.
เดเดวอลเลอร์ไปกลางนะ
ลุนเอาลุนบนได้นะ
ลอง
เอาเลยเอาเลยนะต่อเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยครับเก็บเลย
ไม่ได้ตัดอ่ะ
จะรอสามไปครับ
ขอเพียงแค่เธอนั้นเธอน่ะ hit me up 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 all
เดโวมา
Devourer is missing from the Legion bot jungle.
night
Chipper killed Kraken.
อื มทีเดียว
เฮ้ย
เออเลยดูคลิปดิ อะไร
เกมเป็นไรอ่ะค้างอ่ะ
เออ
อ๋อ
ไอ้เดโดน first blood สั่งเกมค้างเลยเหรอนี่
อ๋อ
เจ็บเจ็บ
โอ้ยยังไม่กูอยากออกเกมเลยไอ้สัตว์
Chipper is missing from the Hellborn mid lane.
โอ้ยยังไม่คลิปกูอย่างเยอะแล้วกูอะไรเนี่ยกูว้าวแล้วกูซื้อเกิด
Midas killed
เย็ดแม่แล้วกูซื้อเกิดเสร็จแล้วอะไรอ่ะ
Witchsong.
คุยเหอะเกมค้างเย็ดแม่ เออชนะอยู่แล้วเกมเนี้ย เย็ดแม่ซื้อเกิดแล้วเกมค้างพ่อไอ้สัตว์
ถ้าเอาเอาเอาไมดัสป่ะเพื่อน เอาเดโวแม่งโดนสวน
เย็ดแม่ คุยเหอะ